โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอา ไอแอปลาสจากพวก Trinity เมื่อกี้ที่เดินลงมาก็คือ พวกนั้นมันแบบ มันโดนเผาจากอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือ ไปทางโน้นสินะ โอ้ แป๊บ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 ทำไมเดินล่ะ มันจะต้องมี ตัวบ้าบออะไรสักอย่างเกิดขึ้นแน่นอน โอ้ เอา ทำไมอ่ะ แย่แล้ว แย่แล้ว หมาหมีเสือ หมา ไซบีเรียนผีสิง นี่แหละ ช่วยแบบว่า โอ้ชิต โอ้ ชิต
Moving into position! Set the charge. Light it! Go! Come on, let's end this! Advancing to cover! I'm going to...
ไม่ตายสักทีวะ ไหน โอ้ shit
Just you and me!
ทำไปทำไม กี่คนเนี่ย4 คนเองเหรอ โอ้ย โมโหแล้วเนี่ย มาอีกเปล่า ช่างมัน มาอีกเปล่า อย่านะเว้ย <sighs> ชิต อ่ะอ่ะฮะ
Please me.
ซัลเฟอร์ เอาเกิดอะไรขึ้นเอาเอาเอา เอาอย่าเพิ่ง อยากกดข้ามจริงๆ โอ้ เอา แล้วโอเค ไม่สกิปขอดูก่อนแป๊บนึง โอเค เอาได้เหรอ Rebreather ไปไหนต่อ เขา ไม่ได้เหรอ โอ้ ขึ้นไปได้ไหม อ้าว ไปไหนต่ออ่ะ โอ้ชิต
I think I see my exit.
อ๋อใช่เหรอ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ชิต ทำร้ายสมองอีกแล้ว
ก็ตรงเมื่อกี้ไม่มีอะไรมากค่ะ TP ตรงนั้นน่ะมันจะมีเขา
แต่ว่าไม่ ผีโบราณไล่ฆ่า
ไม่ใช่เขาเสา
ไง
ค้ำอยู่ 3อันก็คือต้องหาทางอะ
ป่า
ทำให้ไอ้
ว้าว
นั่นน่ะมันแบบระเบิด
เอ้ยไกลก่อน
ไอ้เสาค้ำรูปปั้นน่ะระเบิด
จะเจ็บแล้วจะเจ็บแล้ว
ก็วิ่งวนอยู่แถวนั้นแหละสักพักหนึ่งเลยเผื่อจะผ่าน
อ๋อ และ
แล้วพอไอ้เสา TP นี้มันระเบิดใช่ไหม
นี่จะมา
สภาพก็มีผีโบราณออกมาไล่ฆ่าแล้วก็มีให้แบบวิ่งกระโดดปีนป่ายตามสไตล์ Tomb Raider ตายประมาณรอบหนึ่งมั้ง รอบสองรอบก็เลย
ยัง ยัง
อันนี้ก็คือจะเป็น
อ๋อ
หาทางออกแล้วอะ แล้วหลังจากนี้เราก็จะได้ไปเจอกับ อะไรนะชื่ออะไรนะ
โอ้
คู่หูเราอะที่ตอนแรกปีนหิมะมาด้วยกันอะ
นี่ โอ้
ก็จะได้เจอ
หลายเกิน
แต่ทีนี้ก็เกิด
โอ้
This commemorates the construction of the great city,
เหตุการณ์ไม่ คาดคิด ก็คือไอ้พวก
Kitezh.
Trinity อะมันบุกเข้ามาเอาตัวเพื่อนเราไป
yeah อุ้ย โจนา
แล้วเราก็จะต้อง นั่นแหละเพื่อนชื่อโจนาใช่ใช่เพื่อนชื่อโจนา
โจนาทำไม
มันมาจับตัวโจนาไปแล้วเราก็จะต้องตามหาโจนาต่อก็คือกลับไปที่ base camp
โอ้ยเดี๋ยว อย่าเชื่อว่าจะตามฉันมา
ที่ต่อยกับหมาป่าต่อยกับหมีอะไรประมาณนั้นอะจะได้กลับไปแถวนู้น
อนุญาตให้เธอเชื่อเถอะนะ ว่าไงมาพร้อมสมุนไพรที่ต้องการ
จริงๆมีอีกหลายรูนที่เราแบบยังไม่ได้ไปกันเนาะ โอ้ยไม่คุ้นมือเลยอันนี้เปลี่ยนเมาส์แล้วเนี่ย คือว่า ยังไงล่ะใช้คีย์บอร์ดอันเดิมมันแปลกๆคีย์บอร์ดที่แบบมากับโน้ตบุ๊กอะ มันค่อนข้างที่จะ ไอ้นั่นนิดนึง เหมือน กดบ่อยไปมันก็เลย <laughs> แปลกๆก็เลยใช้ คีย์บอร์ดที่ซื้อไว้นานแล้วอะ จริงเอามาพิมพ์อย่างอื่นนะแต่ว่ามันก็เหมือนมันจะ work กับการทำอะไรอย่างนี้ อ๋อ คีย์บอร์ด gaming นั่นแหละ มันก็สมควรที่จะ ได้ถูกใช้ในสถานการณ์แบบ ไม่มีดอกป่าดอกหญ้า ตอนนี้เป็นทางนี้
ที่สุด เออ ไปตรงนี้แหละ อะไรเนาะ อ้าว shit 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 ไม่ทำอย่างนี้นะคะหรอ ไม่ใช่ โอเคเอาใหม่ไม่ใช่ก็แค่ตายเนาะ ตายโอเคเลิศ จำไม่ได้ทำไงนะ <laughs> จำไม่ได้ อ๋อ ย่า เออ เอ้ย โจ นามัส
Jonah must be up there somewhere.
สะดวกสบายจังเลยนะพวกมึงเนี่ย
Extraordinary.
ยอดเยี่ยม
The divine source.
ไอ้ Divine Source
It's in the center of the old city, buried beneath the ice.
มันอยู่ตรงกลาง
Then it's time to move.
อยู่ข้างล่างน้ำแข็ง
I will notify the dig teams and prepare the transports.
โอ้ตายแล้วเขาจะขุดเหรอ กระต่ายเหรอ ทำไม หนูถึงสังเวยชีวิตตัวเองให้พี่ล่ะ อุ๊บสึ ไม่ตกไม่ตก เอา
Tracks.
รอยเท้าร่องรอยเอา อันแน่ หลบหลังเสาเหรอ ที่เดียวไม่ค่อยตายเท่าไหร่ เต็มไหม
Damn, they're everywhere.
โอ้โหเนื้อเรื่องเดิน <laughs> เล่นมาตั้งหลายวันเดินแค่เท่าไหร่ 40% มั้งเนี่ย เห็นรังนกแล้วมันอดใจ
Hold your fire. Just a deer.
Itchy trigger finger, sorry.
You saw movement and reacted. I would have done the same.
ขอโทษทีพอดีอยากลอบกัด มีเหตุผลอะไรมันจะไม่เห็นเรา อ้าย อ้ายวิ่งก่อนวิ่ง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  ยิงกูจากไหนเนี่ย
Taking fire! Free fire!
Oh shit
โอ๊ย
I'm dry! Reloading! Moving into position. Man down! Take fire! I'm under fire.
อ่ะ
She's reloading!
แกให้กูยิงไข่มึงนะ โอเค ถนัดแบบนี้ <laughs> โอ้ อย่างน้อยก็ดีแล้ววะ โอเค ไอ้พวก กรรไกรตะไหลปลาไหล เอาสกระสุนกูหมดเลยนะ ขอโทษ วันนี้ค่อยอยากเป็นบาบายากา เออ เลิศ หวังว่า ยายแก่ คงจะทำให้ เราแบบ <laughs> เข้าไม่ได้วะ เข้ามาได้วะ อ๋อ รู้แล้วจ้า อ๋อ คุณจะบอกว่าผมทำอย่างนั้นได้งั้นเหรอ โอ้ shit
Busy down here. What's going on? New order. We're getting ready to move. So you found it? Looks like it. They're already checking out the
ตลกเกินละ ขึ้นสิลูกขึ้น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 แล้ว หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ดูลาดเรา อ๋อ ลูกพี่คนนั้น ใช่ไหม
ตายอีกรอบไหมกู บาบายาก้าอย่าทำให้กูผิดหวัง
Got your back.
Oh shit
I got it. I'm taking fire.
กูไม่ได้ตั้งใจกูไม่ได้ตั้งใจจะลงบ่อ ให้กูลงบ่อก็ได้โอเค
โอเคไหม อ๋อเลิศโอเค เอ้าตายในน้ำไหมกูตายตาย
ตายในน้ำจริงด้วย ชุดนี้อัปมงคลว่ะเปลี่ยนนี่ <laughs> อัปมงคลนะเนี่ย มา เวลามีเขาแล้วไม่สบายใจ อัปมงคลเอาใหม่ เอ้ยมัน แป๋วแหววเกินไปไม่สบายใจเอ้ยไม่เอา มัน ยังไงกันวะ เฮ้ยขอชุดเดรส <laughs> ขอชุดเดรสแล้ว อะไรอันนี้ล่ะ มันก็เกินไป ให้เลือกชุดแต่มันเลือกยากมากนะเอาจริง พอดีเป็นคนแบบอยากแต่งตัว <laughs> แต่งตัวให้คนในเกมไม่เกี่ยวกับชีวิตจริง โอเค
Were you with Constantine down in Syria?
Yeah, it was a bit of a mess.
Croft?
Constantine didn't expect to find her in there. She managed to bring the whole tomb down on our heads.
Thorn in his side, that one.
Speaking of Croft, she's still out there.
พูดยังไงวะ อ้าว
They still want her alive.
นินทากูทำไม
Not anymore. She's too much trouble.
They should have killed her when they had a chance.
อ๋อ เหรอ
She was useful for a time. Let us hear, right?
หล่อนนำทาง เรามาเหรอ
Think Trinity was trying to recruit her?
โอ
It's not our place to speculate.
้
Orders are clear. We see her,
โอ้
we shoot to kill.
พันนะ นะ นินทากูซะด้วย กูจะเป็นบ้า
We got incoming! Spread out. Keep your eyes open.
วนไม่ถูกเลย
Check the bushes. Watch the trees.
โอ้ shit
Watch the bushes. She could be anywhere.
เอาอีกเปล่า กระโดดให้ดู มา โอ้ย ขาทะลุด้วย เอา ไม่ใช่กูโดนแจ็คพอตนะ หมอยางจ้ะ ไอ้พวก ต้มยำ ยัวมัม เอา อะไรกันแล้ว สองตัว ห้ามมีคน เข้าใจไหม ง่วงว่ะ เอ้ยอะ เออ มีอะไรในนี้ แย่แล้วสิ ไม่คิดว่ามีใครซ่อนอยู่หรอ อ๋อ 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 โจนา ไปซะแล้ว โอ้ อย่าเอาดนตรีแบบนี้มาให้ผม ผมไม่ชอบ อะไร อ๋อไม่ <laughs> นึกว่าของให้เก็บปะโถย <gasps> มา สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมแล้ว มา ต่อกัน ไอ้ยา ใส่ถุงมือสักหน่อยก็ดี มือจะได้ไม่ได้ ตรงนี้ก็เราก็จะได้มาหาโจนาแล้วสักที เราก็จะเจอโจนาที่อยู่กับอีลุงคอนสแตนทีน
เอา
เนาะ ก็พูดคุยกันนิดหน่อย
นาย ซื่อสัตย์ นับถือ
ก่อนที่
นับถือจริง
ลาล่ามันจะช่วยได้อะ
ๆแต่ความอดทน
แล้วทีนี้โจนาได้โอกาสจับปืน
บอกมาว่ารู้อะไรบ้างเดี๋ยวนี้
และซีนนี้กำหมัดมาก จะมาเป็นคนดีอะไรตอนนี้
แน่ โจนา
รอดู นั่นไง
ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะลูก อ๋อโอเค
เห็นไหม
รู้ไตกันเนาะ
เห็นไหม เออ ทำเลย
โนบ้าบออะไร
ต่อยมัน แต่โจนาทำให้ดิฉันผิดหวังมาก
เฮ้ยอย่ามาเป็นคนดีตอนนี้ได้ไหม
เออ เห็นเปล่า
อย่าไปเชื่อมัน
เวรกรรมจริงๆ
หล่อ ถึงจะรู้ว่านายไม่ตายแต่ว่า นายกำลังทำให้ฉันโกรธ ทำลายคุกนี่ซะฆ่าทุกคนให้
ก็ซีนนี้ก็
เราไปแล้ว
เราสามารถเอาถังดับเพลิงมาทุบกระจกแล้วเข้ามาหาโจนาได้
ฉันจะช่วยเอง เขากำลังจะตายเรามีเวลามาก
แล้วทีเนี้ย
มาพูดกับกูอย่างนี้ได้ไงกูมาเลยนะเว้ย
ไอ้คนคนนี้มันก็
เออ
นั่นแหละประมาณว่าแบบ
ลาเลย โมประตูไว้เหรอ
เออ
คีเฟล
เราน่าจะหนีไม่ทันอะไรประมาณนี้เพราะมันล้อมหมดแล้ว ลาร่าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะ
ไม่ไป แป๊บนึง ให้กูอันนี้ก่อน กูไม่แป๊บนึง
ต่อยทุกคนให้ตุยเย่ให้หมด ก็เลยเป็นอย่างที่เห็น แวะแคมป์ไฟสักเล็กน้อย แล้วก็
ไม่ชอบมัน
นั่นแหละความเป็นสิริมงคลมันต้องมีเว้ย
นะ
ก็คือชุดที่ต้องเปลี่ยน
ดาเมจ
แน่นอน เปลี่ยนชุด นี่คือสิ่งที่ชอบที่สุดในเกม ชิลสุดแล้ว
Yeah
ถึงแม้ชุดมันจะมีแค่แบบนิดๆหน่อยๆ
คิดว่าชุดเป็นสิริมงคลไหม <laughs> คนดูว่าไม่อยู่ที่ชุดอยู่ที่มือคุณ ใช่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  แต่บางทีอะเนาะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ มันก็ ต้องมีบ้าง โอเค อันนี้แหละ กูไม่พร้อมว่ะ อย่าเพิ่งฆ่ากูนะ โอเคไหม เอาโอเค ขอกระสุนอะกูขอลอง กูใช้ไปเยอะ กูไม่คำนึงถึงอะไรทั้งนั้น แน่ เอ้า ชิต ชิต จะต่อย หน้าอีคอนส
Command, we are in position and have visual on target.
แตนตีนนั้นให้ได้
Got to take them out.
Confirmed. Target acquired.
มันใส่ชุดเกราะแล้วก็ต้องมาคอยทำให้มันนู่นนี่นั่นอ้า
Covering fire!
Oh shit อ้าวขับกับกูอย่างนี้เลยเหรอ ตายไปเนี่ยกู รอดได้ยังไงเนี่ย
What now?
Got her! Keep fire!
เออ อย่ามายุ่งกับ Croft you know you know me bro เออในสุดให้กระสุนกูสักที โอเค เอ้า
You're dead!
ใครพูดให้มันมีคอนสแตนตินสงสารกูบ้าง
Confirmed heat sink.
เอา
Ready to engage.
โอ้ยอีกแล้วไอ้เวนอ๋อโอเคฉาก
Light her up!
เอ้าสุดยอดเลยเว้ย
Damn it! What the hell's going on?
เกิดบ้าอะไรขึ้นวะ
She just disappeared.
Yeah เอามันจะ what happened ได้ยังไงกู attack ไม่ได้โว้ยมันเยอะเอ้ยไม่ได้เดี๋ยวกูตายหน้าแดงหมด
Surrounded.
Keep your eyes open. Shit! Lost her.
ตายกี่คนวะอย่าได้ใจโดน
Advancing! Cover me!
Cover me cover กูเนี่ยกูมีคนเดียวเข้าใจไหมติดอาวุธเต็มกันเลยตรงนี้ก็ยากอยู่ยากเพราะว่าดำน้ำจนจะเป็นนางเงือกจะเป็น mermaid อะเป็นแอเรียลสภาพไม่ไหวจริงแต่ก็หลังจากที่ผ่านไปได้ก็ได้ไปช่วยโจนาแล้วก็แบกโจนากลับไปหาเจคอบไม่รู้ว่าแบกกลับไปได้ไงน่าจะขโมยเฮลิคอปเตอร์ไปละมั้งเหมือนมันง่ายเกินไปนะเนี่ยคือตอนมาอย่างลำบากเลยแต่ตอนเอาขนกลับไปขึ้นบนภูเขาอะโคตรง่ายแบบกระพริบตาเดียวเท่านั้นสุดยอด
Jacob, you were shot. You are him, aren't you?
อ้าว
The Deathless Prophet.
อ้าวเหรอคุณคือ Prophet ที่ไม่ตุย
I can feel pain. I can be hurt.
ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดได้นะผมถูกทำร้ายได้ผมเป็นมนุษย์
I am human. Save for a human ending.
ที่เอาไว้ช่วยเหลือมนุษย์เหรอ
And the divine source?
และไอ้นั่นล่ะ ไอ้ดี วาย
Something I found long ago.
สิ่งฉันหาเจอมานานแล้ว
It is real
มันจริง
and deeply powerful.
และทรงพลัง
But it is not divine.
แต่มัน
So you've lied to them for generations.
แล้วคุณก็โกหกพวกเขามาหลายยุคหลายสมัยนั่นเหรอ
I'm not proud of it.
ก็ไม่ได้เป็นอะไร ที่น่าภูมิใจหรอก
But I did it to protect them.
ทำเพื่อปกป้องพวกเขา
I once used the source to grant my armies their long lives.
โอ้ เคย ใช้ซอสเพื่อ
But it was a terrible mistake.
ให้อาร์มี่มี
The ones I saw in the archive.
อายุ ยืนยาวปะ
When enemies attacked Kitezh, the Deathless Ones brought the ice from the mountain down upon the city.
ที่จริงเจคอบก็ คือแวมไพร์ เจคอบคือแวมไพร์ เออ ตกใจ
When you're ready, the entrance lies beneath the observatory. I will do what I can for your friend.
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆ